อันนี้เรามาทำถุงผ้ากันนะคะ อันนี้เป็นถุงผ้าจากกระเป๋าผ้าแคนวาสนะคะ เป็นกระเป๋าแบบหูรูดแบบนี้นะคะสำหรับใส่ กระเป๋าตังโทรศัพท์เราไปไหนใกล้ๆนะคะน่ารักดีไปดูวิธีการทำกันค่ะ
เราจะตัดผ้าเอาไว้ที่19 คูณ 15 เซนติเมตร2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็พับตรงขอบฝั่งที่เป็น15เซน พับเข้าไป ทั้งสองข้าง พับเข้าไป ประมาณ1เซนนะคะ เสร็จแล้วก็พับทบขึ้นไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่ง ค่ะคลิปทำสัญลักษณ์เป็นตรงกลางเอาไว้ข้างบนนิดนึงนะคะ คลิปเอาไว้ทำแบบนี้ทั้งสองแผ่น ค่ะมันจะมีร่องแบบนี้เอาเป็นสัญลักษณ์ว่ามันเป็นกึ่งกลางเสร็จแล้วเราก็จะไปเย็บตรงขอบนะคะ ตรงขอบด้านข้างที่เราพับเข้าไปข้างละ10ฝั่ง15เซนอ่ะ ค่ะเย็บติดเข้าไปสองข้าง แบบนี้ เสร็จแล้วก็พับขึ้นไป ส่วนอีกแผ่นหนึ่งจะเป็นผ้าแคนวาส20 คูณ 30 เซน1ชิ้น อันนี้เราก็พับทบขึ้นไปครึ่งหนึ่งทำสัญลักษณ์ตรงกลางเอาไว้นะคะให้มันเป็นกึ่งกลาง ทั้งสองด้านเลย ค่ะมันก็จะได้สัญลักษณ์แบบนี้ และอีกแผ่นหนึ่งเป็นผ้าซับในก็เท่ากันค่ะขนาดเท่ากัน ก็ทำเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็เอาผ้าสีฟ้าที่เราพับทบไปเมื่อกี้มาประกบเข้าไปตรงปลาย แบบนี้นะคะทั้งสองด้านเลย ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเย็บตรงขอบนี้เข้ามา1เซนติเมตร ค่ะพอหลังจากเย็บทั้งสองด้านแล้วก็เอาผ้าซับในวาง กลัดเข็มหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เย็บตรงขอบนี้นะคะสองข้างเลย1เซน ค่ะเสร็จแล้วก็แยกผ้าออกมา เอาฝั่งที่เป็นสีฟ้าไปไว้ในด้านฝั่งที่เป็นผ้าแคนวาสนะคะเอาไปให้หมดแล้วก็เวลาจัดก็ให้ตะเข็บมันตรงกัน เอาตะเข็บเป็นหลักนะคะ แล้วก็เย็บตามขอบนี้ค่ะ เว้นเอาไว้หน่อยนึง เพื่อที่จะเอาไว้กลับผ้า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เวลาจะเย็บให้ดูระวังอย่าให้โดนผ้าข้างในตัวนี้นะคะ ให้เย็บให้ถึงตรงขอบ ค่ะ แล้วก็ตัดขอบผ้าออกให้เรียบร้อย ค่ะ แล้วก็ตัดขอบผ้าเสร็จแล้วเราก็คลิปตรงมุมนี้นิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่เวลาเรากลับแล้วมันจะได้ไม่เป็นก้อน ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลับด้านที่ถูกออกมานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาผ้าสีฟ้า ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็เย็บพับครึ่งก่อนก็ได้นะคะ วัดขึ้นมาอย่างนี้ประมาณสัก2เซน หรือไม่ก็พับครึ่งเอาก็ได้ ค่ะ แล้วก็เย็บเดินเส้นเดียว ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ทั้งสองด้าน ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเชือกมาร้อย ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ได้กระเป๋าถุงหิ้ว ข้างในก็มีผ้าซับในแบบนี้ ใส่กระเป๋าใส่โทรศัพท์ไปนะคะ ถือไปไหนไปไหนใกล้ๆ โอเคค่ะ แค่นี้สำหรับกระเป๋าใบนี้ เสร็จแล้วค่ะ